สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ธารน้ำริเวอร์นะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูโซนที่พักของธารน้ำริเวอร์กันนะคะ เป็นโซน วี ไอ พี Family นะคะ ด้านในจะเป็นพูลวิลล่านะคะ มีอ่างอ่างจากุชิส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็วินวิวแม่น้ำด้วยนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ บ้านพักที่เราเห็นนี้นะคะ จะมีชื่อว่า วี ไอ พี Family นะคะ จะพักได้สี่ท่านนะคะ มีสองห้องนอนค่ะ
ค่ะ ส่วนราคานะคะวันธรรมดาค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ราคาก็จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ
เดี๋ยวชมด้านในกันเลยค่ะ
มีเก้าอี้นั่งด้วยนะคะ
ค่ะ ห้องที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่าห้องชมทาง สิบห้า นะคะ จะพักได้สองท่านค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือจะมีหาดส่วนตัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเราจะเป็นแม่น้ำนะคะ มีสองเส้นที่มาบรรจบกัน แล้วก็จะแยกเป็นสองสีนะคะ เส้นแรกนะคะก็จะมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชนนะคะ เส้นที่สองก็จะมามาจากน้ำตกวังตะไคร้นะคะ แบบนี้เลย
สำหรับผู้ที่เข้าพักที่นี่นะคะ ราคาทั้งหมดนะคะ ก็จะมีฟรีอาหารเช้าแล้วก็ข้าวต้มมื้อดึกค่ะ
แล้วก็ยังมีโซนไว้บริการอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหาร คาเฟ่ แล้วก็บาร์ค่ะ และที่นี่นะคะก็คือธารน้ำริเวอร์ค่ะ
คลิปต่อไปค่ะ เราจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวหรือที่พักที่ไหน รอชมคลิปถัดไปได้เลยค่ะ
ตำบลสาริกายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ